สรุปผลการแข่งขันศึก ONE ลุมพินี 98 ครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับเป็นการพบกันระหว่างเสกสรรแฟร์เทคนักชกจากจังหวัดอุดรธานีครับ เจอกับจางจินฮูจากประเทศจีนกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับ ต่างคนต่างหาจังหวะครับ ที่จะปีดเก็บบางแข้งขวาครับเสกสรรลูกด้านจากจังหวัดอุดรธานีครับขุมตาข้างขวาแหล่ละพี่น้องโปโลกโปกครับแต่มีจังหวะที่ เรือพลิกเกมของเสกสรรครับจังหวะที่จางจินฮูขยับเดินเข้ามาแล้วก็มีจังหวะที่เตะขวาก่อนตามด้วยหมัดซ้ายขวาพับลงไปครับจางจินฮูครับ แม่หลวงจีนครับเดินเพลินๆครับ ถือกำปั้นไทยอุดรครับก้นขี้ทางครับนี่ฮะนี่เป็นช่วงปลายๆของการแข่งขันครับยก3ครับทำให้สถานการณ์ของเสกสรรก็ดูว่าดีขึ้นครับพอได้นับคำในจังหวะนั้นครับนี่ครับยังไม่หมดยกกรรมการนึกว่าระฆังดังครับสักครู่นี้เข้าไปแยกก่อนครับขนาดกรรมการก็ยังหลอนครับซัดกันเดือดเลยฮะจบที่ออกคะแนนครับเอกฉันท์3เสียงครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุดรธานีครับเสกสรรแฟร์เทคเอาชนะคะแนนจางจินฮูจากประเทศจีนไปครับคุณผู้ชมครับมาต่อที่ผลการแข่งขันคู่ที่2ครับมาตินดิทริกครับนักชกจากเยอรมนีครับเจอกับน้องเบียร์ลาวล้านช้างจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับมวยเล็กๆกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท115 ปอนด์ครับ มือนี้งางกระปั้นมาแต่ทางเวียงจันทร์บุรีนี่พี่น้องนวลกันไป นี่ ทื่นฝรั่งนอนเหยียดคิงนิ่งบอตีงคิงยกแรกเสร็จแล้วครับ นั่นตัว โอ้กำปั้นทางลาวนี่บ่ธรรมดาครับ ขึ้นดอกเดียวครับฝรั่งบ่ตีงคิงเลยครับจบเร็วยกแรกเท่านั้นครับ สั้นๆบักขามคอเดียวครับทุบปังเดียวครับนอนเหยียดเลยครับทางด้านของ มาวินดิทริกครับนักชกจากเยอรมนีครับเรียกว่าเปิดตัวได้สวยเลยฮะสำหรับน้องเบียร์ลาวล้านช้างครับนี่ครับยังดีใจแบบไม่สุดเท่าไหร่ครับแม่ จบเร็วนะฮะยกแรกครับ เอาชนะไปได้ในยกที่1นะฮะแล้วก็รับโบนัสที่เป็นเงินไทย 350,000 บาทครับ ตีเป็นเงินกีบก็ราวๆ220 ล้านกีบเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นเสียซั่วข้ามคืนเลยครับทางด้านของน้องเบียร์ครับมาต่อกันที่คู่ที่3ครับ มูฮัมเหม็ด ตาฟิกครับนักชกจากโมร็อกโกเจอกับอาซาดุลลาอิมานกาซาลีเอฟจากรัสเซียกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับแม่สไตล์การออกอาวุธของท่านเจ้าอาซาดุลลานี่มีทุกรูปแบบครับ ขณะที่โมฮัมเหม็ดนี่ประเดิมครั้งแรกครับในรายการวันลุมพินีครับเรียกว่าเปิดตำรารับแทบไม่ทันครับ โดนลูกกำปั้นโดนลูก เวียงหมัดกลับไปจังหวะนี้ก็โดนนี่กองเลยครับ โดนไปแล้วครับนับแรกครับทางด้านโมฮัมเหม็ดครับ เรียกว่ายังมึนๆงงๆอยู่ฮะ จากนั้นเนี่ยอาซาดุลล่าก็พยายามจะเข้าไปปิดเกมครับถลุงไปอีกทีหนึ่งครับ เล่นเอาครับแม่ เหมือนจะไม่เอาครับตอนนี้หันหลังครับ เคยได้ยินแต่หันหลังแทงพี่วันฉลองครับแต่ว่าตอนนี้ครับหันหลังจะบอแทงครับหมายถึงว่าจะไม่สู้ต่อแต่สุดท้ายก็ ยังครับ หัวจิตหัวใจยังมีอยู่ฮะลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ ประคับประคองตัวตู้รูดหน้าตู้รูดหลังจนครบยกพี่น้องเหลือเชื่อครับตอนแรกนึกว่าจะไม่ครบยกแล้วครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับแกประคับประคองตัวครับ จวนแล้วจวนรอดครับถูไปไถมาครับสุดท้ายก็ครบยกจนได้ครับ <laughs> มี2นับแต่ไม่มีน็อกเกิดขึ้นนะครับก็เป็นทางด้านของอัสซาดุลล่าครับนักชกจากรัสเซียชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับคุณผู้ชมครับมาต่อที่คู่4ของรายการครับ ชบาแก้วสอแก่นจันชัยจากบุรีรัมย์ครับเจอกับกัจจังแฟร์เทคจากบุรีรัมย์เช่นเดียวกันครับบุรีรัมย์เดือดครับคู่นี้ฮะเจอกันกติกามวยไทยรุ่นแคชเวท106 ปอนด์ครับ ต้นในยก1ยก2ครับเหมือนทางด้านของชบาแก้วจะนอนหลับในอยู่ฮะแต่พอออกมายก3ครับเครื่องเริ่มติดครับนี่มีช่วงยก2อยู่ฮะ อะไรที่ตัดมาแล้วโดนมีย่อมีเอียงไปเหมือนกันครับทางด้านของชบาแก้วครับ แม่กัดจังได้เอาทีนี่ก็ซัดเป็น M16 รัวตุ๊บตับตุ๊บตับเลยครับเล่นเอาทางด้านของชบาแก้วนี่เป๋ไปเป๋มาครับทรงสีมุมเหลี่ยบ่มุมเหลี่ยครับแต่ว่าครับยังกัดฟันสู้ไปเรื่อยๆครับ ช่วงชกนี้ดูว่าเสียเปรียบครับจงเข้าสู่ช่วงยก3ครับเครื่องเริ่มร้อนครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับทางด้านของเจ้าชบาแก้วครับจนมามีจังหวะหมัดขวาครับพยายามจะตัดลำตัวครับ ที่กัดจังพอโดนไปก็ชักอาการไม่ดีจนมามีจังหวะโดนหมัดครับแล้วก็โดนหมัดทะเลทลาทลาถลายไปครับ อาการเริ่มออกครับทางด้านกัดจังครับจังหวะนี้ก็โดนกวาด ล้มไปครับ จากนั้นเนี่ยทางด้านของชบาแก้วขยับมาหมัดขวาทุบดอกเดียวครับ นั่งชันเข่าครับไม่เอาเลยครับดอกนี้ครับ จบครับผมยกที่3ครับ โอ้โหนี่ชบาแก้วนี่แตกครับ แต่ว่าพลิกกลับมาได้ครับทางนี้แตกครับแต่ทางนี้ ของทางด้านกัจจังโอ้นี่ฮะทางคัสแมนครับทางนี้กลายเป็นว่างง ฉันโดนอะไรครับคือกำปั้นเขาล่ะเอ้ย นี่ฮะยังงงๆอยู่ครับ เป็นทางด้านชบาแก้วสอแก่นจันชัยครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่3ครับรับโบนัสไปด้วยครับ 350,000 บาทครับ มาต่อที่คู่5ของรายการครับ ขุนเดชพีเคแสนชัยครับนักชกจากมหาสารคามน้ำบ่ต้องบ่เข้าไปนวลเข้าไปครับเจอกับน้องโอลาวล้านช้างจากประเทศลาวครับหรือว่าสปป.ลาวครับกติกามวยไทยรุ่นแคสเต132 ปอนด์ครับ ออกสตาร์ทมาที่ขุนเดชครับดูว่ามั่นใจเลยครับ เดินพยายามที่จะหาจังหวะปิดเกมครับที่มุมนี้ก็มีทางด้านของพระจันทร์ฉายวันฉลองครับ ให้กำลังใจครับ ขยับเดินเข้ามาแล้วโดนหมัดเลี้ยวแล้วก็โดนซัดไปอีกทีหนึ่งครับตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าจะ ลุกขึ้นมาได้ครับแต่ดูอาการครับทางด้านของขุนเดชครับ นี่ครับลุกขึ้นมาแบบนี้อาการ เอากรรมการจับแล้วหามเอ้ย แพ้น็อกเขาแล้ว เอาสั่นแพ้แล้วที่ไอ้นอนตัวสั่นอ่ะ เอาหมอนไหม <laughs> โอ้โหนี่พลิกเลยครับ ก่อนชกนี่ดูเป็นต่อพอสมควรนะขุนเดชนี่ต่อ 5-2 ครับ พลิกแพ้น็อกยกที่2ครับเสร็จให้กับทางด้านของน้องโอลาวล้านช้างครับแต่ว่าไม่ได้โบนัสนะครับ อาจจะดูว่าจังหวะจบเกมเนี่ยมัน ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือว่าไม่ถูกใจบอสครับก็เลยไม่ได้โบนัสไปครับมาต่อที่คู่ 6 ของรายการครับ ตีใหญ่พีเคแสนชัยครับนักชกแดนใต้จากจังหวัดยะลาครับ เจอกับแปะยิมสอบุญมีฤทธิ์จากนครศรีธรรมราชครับ ดาบี้ไฟภาคใต้ครับกติกามวยไทยรุ่นแคสเต119 ปอนด์ครับ แปะยิ้มยาโอ้จังหวะกึ่งแข้งกึ่งเข่าแล้วบัดซ้ายขวาครับจังหวะนี้บวกมาครับต่างคนต่างโดนต่างคนต่างที่จะมุ่งหวังเพื่อที่จะเอาโบนัส 350,000 บาทให้ได้ครับ ดูว่า ทั้งคู่นี่ก็ เรียกว่าท่าทรหดดีทั้งคู่ครับ แต่ว่าไปทีก็โดนหลายจังหวะครับแปะยิ้มก็มีโดนบ้างครับแต่ก็ยังไม่ได้หนักพอที่จะให้ทำให้ทั้งคู่เนี่ย สุดหรือว่าร่วงลงไปได้ครับนี่จังหวะที่ แปะยิ้มโดนครับจากนั้นพอจับในได้นี่ทางด้านของแปะยิ้มครับ ตีเข่าขวาซัดอีกทีถือว่าถือกระซ้อยไปก่อนว่าเถอะไป ถูๆไทยๆไปก่อนครับ ดีเอาเสียงเชียร์ครับ อันนั้นแปะยิ้มครับ นี่จังหวะที่โดนหมัดครับขนาดที่จังหวะของเจ้าตีใหญ่นี่มีจังหวะที่หลุดหลวมเหมือนกันครับ พอหลุดพอหลวมพอพลาดไปนี่ก็เสร็จทางด้านของเจ้าแปะยิ้มครับตามฟอลโล่ในจังหวะที่ ตีใหญ่นี่มีจังหวะพลาดครับ จวนแล้วจวนรอดครับตอนแรกก็นึกว่าจะมีนับมีน็อกเกิดขึ้นครับ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าทั้งคู่นี่ต่างคนก็ต่างมี ความอึดอยู่ในตัวพอสมควรครับ บวกกับพละกำลังน้ำหนักช่วงท้ายๆก็เริ่มเบาลงไปทั้งคู่ครับทำให้พอโดนแล้วเนี่ยต่างคนต่างอยู่ได้ครับ จึงไม่มีการได้นับหรือว่าน็อกกันเกิดขึ้นครับ นี่ฮะวางแข้งขวาเต็มเต็มครับหมัดขวาเอา ก็กาเจ้าอยู่เหมือนกันครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปครับระฆังดังขึ้นเนี่ยคะแนนไม่เอกฉันท์ด้วยครับคู่นี้คะแนนออก2-1 เสียงครับเป็นท่านหนองแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับมาต่อที่คู่7ของรายการครับ ซอนรักแฟเทคนักชกจากเมียนมาเจอกับโจอาคิม อูรากีลูกครึ่งฝรั่งเศสแอลจีเรียครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับ แหมกระโดดโยนเข้าครับโจอาคิมครับช่วงชกหน่วยก้านดูว่าดีกว่าครับ ขณะที่ซ่อนรักนี่ ผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาชกชวนพอสมควรครับ โจอาคิมแกต่อยไปแล้วก็ลูบผมไปเรื่อยๆครับกลัวแต่ทรงผมเสียครับ นี่ฮะขยับมาโดนหมัดขวาเขาทื่นเข้าไปโกกหูครับโยที่สุดเลยครับ โอ้โห ดูเหมือนจะมาดีๆแต่สุดท้ายครับ มีกำปั้นหลอนๆมาทื่นเข้าทีเดียวครับ ลุดสุดเลยครับโจอาคิมครับ นี่ฮะจากนั้นเนี่ยซ่อนรักก็พอทำได้ครับ ก็ไม่ต่อเนื่องครับขณะที่โชคิมก็พยายามครับที่จะ ไล่พยายามที่จะเร่งครับ เอานับคืนแต่ก็ ไม่สามารถที่จะ สมดั่งใจหวังได้ครับนี่ครับพยายามจะไล่อยู่ครับ ซ่อนรักก็โดนแล้วมีอาการเหมือนกันครับบางช่วงบางจังหวะครับ ถือว่าหัวจิตหัวใจดีครับยืนอยู่ได้ครับสุดท้ายครับ ระฆังยกสุดท้ายก็ ลั่นขึ้นครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็ กดกันไม่ลงครับ ชนะคะแนนไปเอกฉันท์ครับเป็นซ่อนรักแฟร์เทคครับ ชนะไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับมาต่อที่รองคู่เอกของรายการครับที่ดูแล้วแทบจะต้องอัดกาแฟไปหลายกระป๋องครับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยนักชกจากนครศรีธรรมราชครับ เจอกับเอนตาคาเซมลูกครึ่งฝรั่งเศสเบลารุสครับกติกามวยไทยรุ่นแค่เศษ142 ปอนด์ครับ ถือว่าเป็นคู่ที่ดูไปแล้วเนี่ยกาแฟทำงานหนักมากครับ ไปทูๆไถๆกันไปครับทางด้านกฤษณะนี่ก็ ดูว่าช้ากว่าชัดเจนครับหลายจังหวะครับ แทบจะไม่ได้ค่อยยินเสียงเชียร์ในห้องส่งเลยครับในสนามนี่เงียบ ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมียั่วท้าทายกันแน่ช่วงท้ายๆครับ มันไม่ได้มีนับไม่ได้มีน็อกก็ต่างคนก็ต้องออกอาวุธกันนิดๆหน่อยๆครับ แทบจะ ไม่ค่อยได้เชียร์ไม่ค่อยได้เฮเลยครับผมก็เลยตัดมาเอาสั้นๆประมาณนี้ครับ ดูแล้วนี่ก็แทบจะเสียดายแบตเตอรี่ กล้องอยู่เหมือนกันครับในการถ่ายคู่นี้ ไม่เดือดนะสมกับเป็นรองคู่เอกเลยครับ คะแนนก็ไม่เอกฉันท์ครับเป็นแอนตาคาเซนครับชนะไป2-1 เสียงครับ มาปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับคู่นี้คุ้มทั้งเวลาคุ้มทั้งค่าแบตเตอรี่กล้องครับในการถ่ายครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนักชกแดนใต้จากสตูลครับเจอกับก้องชัยชนะดอนเมืองจากบุรีรัมย์กติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท125 ปอนด์ครับซัดกันเดือดเดือดครับคุณผู้ชมครับมาดูครับหมัดซ้ายครับสับอีกที่นวลกันไปเบิ้งน่วงให้ไอ้ภาคมันมึงดูคู่ที่แล้วนี่แทบจะหิวนอนครับ เอานวลกันไปนี่มันต้องจังสี่แม่มวยไทยครับย่องกันเข้าไปโลดหน้า บ่ต้องให้ลีลาครับซัดไปที่ งางมาแต่บุรีรัมย์ซัดกับมวยไต้สตูลครับซัดไปที่นวลเข้าไปเหรอแย่งคนภาคครับบอกกักเก็บพึ่งกันแหละครับคู่สุดท้ายแล้วว่าจะไปเอาจังๆมาลูกหามเอ้ย นี่ฮะ ได้มันได้หือได้อือเพราะคู่สุดท้ายครับเกือบจืดเหมือนกันครับในช่วงคู่รองครับนี่ครับนวลเข้าไปหึมห้ำตุ๊บตับปับนี่ซับอีกที่มันต้องอย่างสี่แม่มวยไทยนำเข้าไปประคำไว้นื่นทื่นรถหน้า เอาให้นอกให้นับปังดูแม่ต่างคนต่างอึดครับพอสาวไปสาวมานี่ก็แรงเชิงเริ่มลดตอน <laughs> ลองทั่วคู่ครับ ก้องชัยก็โดนหลายจังหวะครับแต่แกโดนแล้วก็อยู่ได้ครับขณะที่ชาติพยัคฆ์เองก็เรี่ยวแรงช่วง3ยก ยก3สุดท้ายนี่ เริ่มยุบเริ่มแผ่วลงไปเหมือนกันครับ เรียกว่าซัดกันเดือดเลยในโลกโซเชียลก็เสียงแตกครับคู่นี้บางคนก็มองว่าชาติพยัคฆ์ชนะบางก็บอกว่าก้องชัยน่าจะชนะครับแต่ตามสายตาที่ผมดูอยู่ในสนามเนี่ยการตัดสินคู่นี้ถูกต้องแล้วครับ ยก1ยก2ผมดูว่าชาติพยัคฆ์ทำได้ดีกว่าขณะที่ยก3นี่ชาติพยัคฆ์แผ่วแต่คุมเกมได้ครับ ก้องชัยก็ชนะยก3ไปแต่สุดท้ายรวม3ยกก็ชนะไป2ยกครับคะแนนจึงออกเอกฉันท์ครับ ก็เป็นทางด้านของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ เอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับ9คู่นี้น็อกไปแค่3คู่ครับในสัปดาห์นี้ครับผลการแข่งขันของศึก ONE ลุมพินี 98 ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ ช่วงท้ายฝากด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับผิดพลาดประการใดวาจาไหนไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับผมบิมรีพอร์ตบรรยายผลนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ